นายท่าน คุณนายเธอไม่มีลมหายใจแล้ว
จิงเฟิง ฉันแค่ทนไม่ได้ที่หล่อนได้ชื่อว่าเป็นภรรยาของคุณอยู่ตั้งหลายปี แถมยังทำให้เฮาเฮาต้องเรียกหล่อนว่าแม่ ฉันถึงคิดจะพาหล่อนไปปล่อยไว้บนเขา ฉันไม่คิดเลยจริงๆว่าจะมีผู้ชายบนเขาทำเรื่องเลวร้ายกับหล่อน
ลูกสาวคนโตของกลุ่มธุรกิจติงฝู ภรรยาของประธานสำนักงานกฎหมายจินหุย กลับต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ น่าเสียดายเหลือเกิน
จิงเฟิง คุณคงไม่โทษฉันใช่ไหม
พรุ่งนี้ฉันก็จะได้เข้ารับช่วงบริหารกลุ่มธุรกิจติงฝู แต่ทางบอร์ดบริหารระบุไว้ว่าต้องมีลายเซ็นของหล่อนด้วย
ช่างมันเถอะ ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้ว ฉันคงต้องหาทางใหม่
ห่าวห้าวที่แท้ก็เป็นลูกของลู่ชิงเฟิงที่มีกับผู้หญิงอื่น ฉันเลี้ยงลูกนอกสมรสของสามีกับเมียน้อยมา ยี่สิบ ปีเต็ม ลู่ชิงเฟิง ในหลอกฉันจนหมดใจ
เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่าหล่อนตายไปแล้วหรือ คุณนายรู้สึกเป็นยังไงบ้าง นายท่าน แม้คุณนายจะฟื้นแล้ว แต่สายเสียงถูกทำลาย พูดไม่ได้อีกต่อไป
ใบหน้าเสียโฉม ขาหัก ตอนนี้แม้แต่เสียงก็เปล่งออกมาไม่ได้ หลินยาเหยียน หาคุณนายกลับบ้าน
ครับ
ขอต้อนรับคุณนายกลับบ้าน คุณแม่ ผมเข็นรถให้เอง
ฉันเคยคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก มีทรัพย์สมบัติมหาศาล มีสามีที่รักฉันที่สุด มีลูกชายที่กตัญญู แต่ใครจะรู้ว่า ทุกอย่างแท้จริงคือกับดักในนรก
ขอแสดงความยินดีด้วยขอบคุณลู่สำนักงานกฎหมายจินฮุยเป็นอันดับหนึ่งในวงการ ตอนนี้ยังได้ขึ้นเป็นทายาทของกลุ่มติงฝูอีกด้วย ผมต้องขอบคุณภรรยาของผม ถ้าไม่มีเธอ ผมคงไม่มีวันนี้ ได้ยินว่าคุณนายลู่รักคุณมาก เมื่อก่อนตอนตามจีบคุณก็ลงทุนไปไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ แน่นอน ถ้าเธอไม่ตื้อผมไม่เลิกในตอนนั้น ผมก็คงไม่แลเธอด้วยซ้ำ
พ่อ หลินยาเหยียนกำลังคิดจะหนี
ผมเชิญแขกคนสำคัญมาชมภาพลักษณ์ของหล่อนให้ทุกคนได้ดูกันให้เต็มตา หล่อนหนีไม่รอดหรอก
ยาเหยียน เธอ เธอกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง ใครทำร้ายเธอกัน
กู้จินหาง ลู่ชิงเฟิงไม่เคยบอกเหรอว่าเขาย้ายไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่ปีก่อน กู้จินหาง ช่วยฉันด้วย
ฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาล
ไอ้กู้ อย่าเพิ่งรีบไปสิ ฉันรอวันนี้มา ยี่สิบ ปีเต็ม ลู่ชิงเฟิง ทำไมหยาเหยียนถึงกลายเป็นแบบนี้ แค่ปีเดียว แกทำอะไรกับเธอบ้าง ไอ้กู้ สภาพหล่อนขนาดนี้แล้ว ยังจะทำเป็นเวทนาอีก ที่ผ่านมาทำไมมีแกคอยช่วยวางแผนให้เธอลับหลัง ฉันจะต้องอดทนอยู่ตั้ง ยี่สิบ ปีเหรอ ลู่ชิงเฟิง แกแต่ต้องฉันกับหยาเหยียน ไม่กลัวตระกูลกู้เอาคืนหรือไง ตอนนี้ทั้งกลุ่มติงฝูตกเป็นของฉันแล้ว แกคิดว่าฉันจะกลัวตระกูลเล็กๆ อย่างพวกแกเหรอ ลู่ชิงเฟิง แกก็แค่ลูกคนใช้ของตระกูลหลิน หยาเหยียนยกสำนักงานกฎหมายจินหุยให้แกแล้วยังไม่พออีกเหรอ ทำไม่ใช่เพราะฉันอยากได้มัน คิดเหรอว่าฉันจะทนอยู่กับผู้หญิงอัปลักษณ์แบบนี้มา ยี่สิบ ปี อย่าคิดว่าคนอื่นจะหลงรักจนไม่ลืมหูลืมตาเหมือนนาย วันแต่งงานของเราสองคน แกถึงกับผมงอกทั้งหัวในคืนเดียว ผู้ชายคนนี้จับตัวคุณนายไว้ สั่งสอนมันให้สาสม ถ้าจะตายก็ปล่อยให้ตายไปเลย
ลู่ชิงเฟิง
กู้จินหัง นายห้ามตายนะ ฉันยังติดหนี้นายอยู่ตั้งมากมาย ยังไม่ได้ชดใช้ให้นายเลย
ขอโทษนะ ถ้าฉันรู้ว่าจะจบแบบนี้ ฉันไม่มีวันยกเธอให้ลู่ชิงเฟิงแน่นอน
กู้จินหาง อย่ารอฉันอีกเลย แล้วก็อย่าติดต่ออีก ยี่สิบกว่าปี ฉันเบื่อที่จะต้องทนกับนาย ตอนนี้แค่เห็นหน้านายก็อยากอาเจียน
ไม่ นั่นไม่ใช่ฉันเขียน กูจินหาง ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นเลย ฉันดีใจมาก ที่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา นายคอยปกป้องฉัน ครอบครัวของฉันทุกคนจากไปหมดแล้ว ในโลกนี้มีแค่นายเท่านั้นที่ยังรักฉัน ไม่ กู้จินหาง ฉันผิดไปแล้ว ถ้าได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ฉันจะไม่มีวันทำลายความรักของนาย
สวัสดีค่ะสำนักงานกฎหมายจินฮุย ต้องการรับคำปรึกษาทางกฎหมายใช่ไหมคะ ปี สองพัน ฉันได้เกิดใหม่ ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน นี่คือวันที่ สิบ นับจากวันที่ฉันเข้ามาทำงานในสำนักงานกฎหมายของบ้านตัวเอง